กรสมาคมสร้างสรรค์ชีวิตและสิ่งแวดล้อมนะเจ้าท่านมองหันถึงการเปลี่ยนแปลงสังคมในในยุคนี้อย่างไรแล้วก็ท่านมีข้อคิดอย่างดีมาฝากนะเจ้า
ครับครับ เรียนครูแดงนะครับเตือนใจดีเทศน์แล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ แล้วก็คุณลุงคุณป้า <laughs> น้องๆหนูๆที่รักทุกคนนะครับ ก็ ดีใจครับที่ได้มาร่วม เวทีวันนี้นะครับ ขอปียพงศ์ <laughs> มาตัวนะครับวันนี้เขามีเจ้าเชียงรายก็มาร่วมนะครับ <laughs> ท่านปิยพงศ์นะครับเชื่อเพชรตรงนะครับโอ้วันนี้เขาคือว่าองค์ประกอบของการประชุมเสวนานี่ครบนะครับทั้งพี่น้อง ชาติพันธุ์นะครับ แล้วก็ชาวนา หัวโปกชาวนาอยู่นี่นะครับ แล้วก็ทุกท่านนะครับ อยู่นี่ร่วมกันผมคิดว่า ผมเนี่ยกับพี่แดงถือว่าก็รู้จักกันมาเมินนะครับเนาะนานมากนะครับ ผมอ่านหนังสือของพี่แดงรวมทั้งติดตามร่วมกับพี่แดงมาเป็นน้องบ่าวของพี่แดงคนหนึ่งนี่นะครับ ผมสรุปได้เนี่ยผม ผมมีสี่อย่างที่เกิดแรงบันดาลใจที่ผมได้ทำงานนะครับ ผมมีชีวิตในการทำงานเพื่อ คนทุกข์คนยากเพื่อสิ่งแวดล้อมนี่ผมถือว่าพี่แดงเป็นส่วนหนึ่งนะครับเป็นคนหนึ่งและที่ได้ให้กำลังใจบางครั้งผมท้อแท้นะครับ ผมเบื่อเหมือนกันเนี่ยผมอู้พี่แดงนี่ผมสบายใจพี่แดงผมว่ากับผมไปไปอู้กับสถานีที่ผมเหนื่อยได้ท้อพอสมควรนะครับ แต่ก็พี่แดงได้อู้ให้กำลังใจผมก็ผมก็มีพลังในการทำงานนะครับ สี่อย่างที่ผมสรุปได้จากที่พี่แดงว่าเนี่ยอันที่หนึ่งนี่สำคัญนะครับ ผมคิดว่าสำคัญ คือพี่แดงมีหัวใจของความเป็น อาสาสมัครนะครับ พี่แดงมาจากบัณฑิตอาสานะครับ ผมนี่เป็นเป็นอาสาสมัครจากมอสนะครับนะครับคอสโครงการอาสาสมัครเพื่อสังคมนะครับ ของสถาบันจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ เป็นอาสาสมัครเหมือนกันนะครับทำงานเติบโตมาจากอาสาสมัครนะครับ สมัยแต่ก่อนคนจะทำงานเพื่อสังคมนี่มันต้องมาจากอาสาสมัครเนาะมันมีเวทีสองในประเทศไทยมีสองเวทีเนี่ยครับคือบัณฑิตอาสากับมอสนะครับ ตัวมอสนี่เป็นตัวหล่อหลอมเนี่ยผมเป็นอาสาสมัครรุ่นที่หกนะครับทำงานส่งคนทำงานมาทั่วประเทศนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยคนทำงานอาสาเนี่ยมันต้องมีเพลงนี้ครับคือเพลงศรัทธาเมื่อมาค่าย ก่อนจากบ้านมา หวังมาเรียนรู้โลกกว้าง มาด้วยความหวัง ศรัทธาที่กล้าและแกร่ง มาพบมาเห็น มาทำมาช่วยด้วยแรง มาเพื่อเปลี่ยนแปลงจิตใจรับใช้ประชา เนี่ยครับถ้าเป็นท่อนท่อนเดียวนะ
นี่นี่ขนาดห้องท่อนเดียว
รอ รอหลอมคนเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปอัดออกเทปเลย
ครับ รอหลอมคนเนี่ยคือมีจิตใจรับใช้ประชาชนครับปีแดงเติบโตมาอย่างนี้นะครับ มาจากกรุงเทพแล้วมาอยู่ตรงบ้านเฮารอหลอมจิตใจนะครับเมื่อก่อนคนหนุ่มคนสาวมันก็ต้องรอหลอมตัวเองเข้ามาทำงานเพื่อรับใช้ประชาชนนะครับ ผมกับตัวนี้แหละครับมันปลูกฝังนะครับว่าเป็นอาสาสมัคร ผมว่า ตัวนี้คือหัวใจของปีแดงและผมเห็นอยู่ในหนังสือ ตัวอักษรทุกเต้นทุกตัวอักษรเนี่ยเต้นตรงเรานี่เลยนะครับ อันที่สองเนี่ยบางคนอาจจะคิดบ่ถึงนะครับ ปีแดงเป็นคนติดดินนะ บางคนดูว่านามสกุลปีแดงเดิมเนี่ยเจ้าเนี่ยณอยุธยานะครับกุญชรณอยุธยาโอ้นี่อำมาตย์เนี่ยนะครับที่จริงเนี่ยนะครับขาดจะโคตรติดดินเลยครับ ผมมีต้องจำติดตาบรรยากาศเลยครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ถ้าจำไม่ผิดนะครับ สามสิบเอ็ด หรือ สามสิบ ประมาณนี้นะครับ ผมปา ปีออดแต่ได้สองนะครับ ไปเยี่ยมปีแดงบ้านเก่าจะบ้านหลังนี้ครับ บ้านหลังเดิมนะครับ ปาไปหูจักกันหูคุยกันเลยนะครับ ปีออดแต่ซ้อมเป็นแกนทุนหนึ่งก็ไปคุยกันหูจักกันคนว่าอยากจะหูจักครูแดงผมปาไป บรรยากาศวันนั้นดีมากชาติเย็นนะครับ ครูแดงแก้หอมครับ แก้หอมขาวนะหน้านี่ครับ แก้หอมขาวอู้อู้กับแหล่งทุนนะครับ ตัวแทนฝรั่งนะอู้ไปคุยไปนะครับ แก้หอมทำงานบ้านไปด้วยนะ เป็นแม่บ้านพ่อมาโอ้โหนี่สุดยอดเลยเนาะ นี่แหละครับผมว่าคนเราต้องมีสีสันเขาเป็นนักพัฒนาสุดยอดนะครับ แก้หอมขาวใส่เข้าต้องเอาห้อยแขวนเนาะแล้วก็มาแก้แก้เอาก็ใส่ฉลอตัวที่กินนะครับ บรรยากาศโอ้โหสุดยอดเลยนะครับ อันนี้อันหนึ่งที่พี่อ้อจะได้ซ้อมว่าสุดยอดสุดยอด <laughs> นะครับ ความติดดินของท่านเนี่ยนี่เล็กๆน้อยๆผมเห็นผมประทับใจครับใครเห็นก็ประทับใจความเป็นคนติดดินนะครับ และมีเห็นนักที่เขาหันบรรยากาศไปร่วมงานกับท่านท่านบอกเคยเกียร์จะกินข้าวกินน้ำอย่างครับกับพื้นที่ได้ทุกอย่างนะครับ อยู่ลุยไหนลุยนั่นนะครับนั่นคือหัวใจสำคัญความเป็นติดดินครับ
อันนี้ก็เป็นส่วนทำให้มีคนฮักครูแดงนะ จุ่มจุ่มเข้าใจว่าอันนะเจ้าตลอดการทำงานของท่านตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด แม่นก็เจ้าถ้าจุ่มจำมาผิดอ่านหนังสือ <laughs> นะเจ้าเพราะว่าจุ่มกำลังเกิดอยู่จุ่มเกิดมาสองสิบเจ็ดพอดีนะเจ้าคุณเป็นลูกสาวครูแดงได้เลยนะเจ้าก็มีความรู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงในในสังคมเนี่ยนะเจ้าถ้าถ้าขาดคนที่มีจิตอาสาอย่างที่ท่านว่าเนาะ ขาดคนที่มา ชักนำให้สังคมสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีถ้าถ้าขาด ครูแดงและขาดหลายๆท่านทุกท่านในงานวันนี้เนี่ยสังคมมัน มันบ่น่าอยู่นะเจ้าถ้ามันมีคนเสียสละพอนะท่านเนาะ
มีครับการอันอันที่สามผมว่าเอ่อนี่ พี่แดงมีความเป็นครู
เป็นครูสูง
ความความเป็นครูนี่สูงมากครับ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ผมผมเนี่ยทำงานด้านสิ่งแวดล้อมมาก่อนนะทำเรื่องเกษตรอินทรีย์นะครับ ส่งเสริมเรื่องทุนการศึกษาเด็กนะครับ สุดท้ายเนี่ยเขามาทำโรงเรียนเนี่ยเพราะครูปีแดงนี่คือความเป็นครูกับผมนะครับว่าละอ่อนนั่นเขาจะปล่อยอย่างเดียวเขาต้องมีคือความเป็นครูสอนมีความรักความเมตตานะครับตรงนี้ความเป็นครูเนี่ยครับคือเขาว่าเออครูมีความสำคัญนะครับ ผมมาได้จบครูมาเลยนะครับ แต่ก็มาติดเจื้อครูแดงเรื่องความเป็นครูนี่นะครับ
เรียนเรียนรู้ความเป็นครู
ครับครูที่สำคัญนะครับเพราะปีแดงเนี่ยเปิดได้ว่าว่าเขาต้องสอนสั่งนะครับ ต้องคู่คู่ทุกคนนะโดยเฉพาะครูกับคนทุกคนยากที่อยากให้ที่สำคัญนะครับโดยเฉพาะโอกาสยังมีเด็กอย่างนักที่สามารถเข้าถึงระบบการศึกษาในระบบได้นะครับ ผมเลยมาทำโรงเรียนม่อนแสงดาวฮักเอาละอ่อนที่ ตกรุดหล่อจากระบบการศึกษาแล้วละอ่อนคนไหนที่ประชาสัมพันธ์เฮ็ดหนังสือในระบบได้ไม่เฮ็ดที่มอนแสงดาวบอกไปเถอะประชาสัมพันธ์เลยนะครับละอ่อนคนไหนจบป หก แล้วผมผู้ไปเฮ็ดที่ไหนครูทีมมาจากโรงเรียนมาที่มอนแสงดาว
ฟรีทุกอย่าง
ฟรีทุกอย่างครับจนจบม หก นะครับนี่เป็นต้นถ้าไปเก่งถึงระดับอุดมศึกษาก็ได้นะครับ
มี อ๋อจนถึงระดับอุดมเลยเหรอ
ครับผมนะครับมอนแสงดาวปีแดงก็เป็นเหมือนกันนะครับเป็นคุณที่ปรึกษาในปัจจุบันนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่า อันนี้นะครับคือแรงบันดาลใจที่สำคัญที่ผมคิดว่าความเป็นครูเนี่ยมันอยู่กับผมตลอดปีแดงว่าเป็นครูครูแล้วเป็นเป็นเลยนะมาสมณะกับครูได้นะเป็นตลอดชีวิตความเป็นครูนี่นะครับนี่ผมว่ายิ่งใหญ่นะอย่างครูตีครับออกจากครูมากี่ปีต้องเป็นครูแต่คนเดียวนะครับนี่ก็เพื่อนลูกปีผมในสนิทสนมกันครับทำงานมาด้วยกัน ความเป็นครูเนี่ยมันสุดยอดนะครับปีแดงก็ปลูกฝังนี่ไว้นะครับและอันสุดท้ายเนี่ยผมคิดว่า ปีแดงยึดหลักคิดอันนี้ผมพยายามที่จะคือว่าธรรมวิถี หนังสือสายแม่จันสายน้ำผันเปลี่ยนจริงๆแล้วจะพูดถึงธรรมธรรมชาตินะธรรมะธรรมวิถีเนี่ยประกอบด้วยเรื่องธรรมชาติเนาะปีแดงเนี่ยมีความรักให้กับทุกคนนะความซื่อสัตย์สุจริตนะครับและก็ส่วนหนึ่งคือว่าการหันใจผู้ยากไร้นะครับการทำงานของปีแดงมาตลอดชีวิตนั่นนะบ่อยเป็นบทบาทของความเป็นพชพความเป็นครูแดงอาสาสมัครจนถึงมาเป็นสวนะครับและเป็นคณะกรรมการสมัชชาปฏิรูปนั้นทั้งหมดทั้งมวลนั้นเนี่ยตั้งอยู่บนธรรมวิถี อยู่บนพื้นฐานของความเอื้ออาทรต่อผู้คนปีแดงแก้ความรักกับความเป็นธรรมชาติ เป็นคุณธรรมเป็นใบนำพาครับความรักที่มีต่อของคนความรักที่มีต่อธรรมชาติทั้งสองอย่างนี้นำพาปีแดงทำงานอย่างมีความสุขจนถึงปัจจุบันนี้และก็ยึดมั่นในสิ่งนี้แหละครับ ธรรมะวิถีหล่อหลอมให้ปีแดงแข็งแกร่งผมก็อยากจะ สืบจากต้นต่อนะความเป็นตัวเราก็มีธรรมะวิถีอยู่ในใจตลอดไปนะครับผมคิดว่าสามสี่ประการนี้ผมได้มากๆจากปีแดงครับ เตือนใจดีเทศนะครับ
ขอบคุณมากๆเสียงปรบมือนะเจ้า